อาจารย์สุภพไปรับใช้พระเจ้านะฮะ ไปภารกิจที่ภาคอีสานนะครับอาทิตย์นี้แกก็ไม่ได้กลับมาเพราะว่าแกโทรมาบอกผมตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะ แกโทรบอกผมแล้วว่าให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยนะนะครับการเกิดผลนะครับฉะนั้น สิ่งที่เราทั้งหลายทำคือเราอธิษฐานเผื่อเราไปไม่ได้เราทำได้คือเราอธิษฐานเผื่อ เพราะเราใช้พระนามของพระเจ้าองค์เดียวกัน แล้วเราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ พี่น้องของเราในเช้าวันนี้นะครับเราทุกคนได้นมัสการพระเจ้าได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายเมื่อเช้าก็เราก็ได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับตอนนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะเพราะว่าเราจะนำข่าวดีมายังท่านนะฮะ ข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้ฮะ ล่าสุดนี้มีล่าสุดนี้มีคนตามบอกกันแล้วสองคน กี่กี่กาแฟก็ตามบอกนะฮะ ฮะ ทำไมเหรอลืมเอาช้อนกาแฟออกช้อนกาแฟจิ้มตา ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับ มุกขำขันนะครับ เพื่อที่เราเราจะจะจะได้ไม่เครียด พี่น้องครับพี่น้องเชื่อไหมว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์อำนาจ พี่น้องเชื่อไหมว่าพระคำของพระเจ้านั้นสามารถแตะต้องในชีวิตของคุณได้ พี่น้องเชื่อไหมว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตอยู่ เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าสักตอนหนึ่งด้วยกันนะครับ หนึ่งเทสะโลนิกาเออหนึ่งทิโมธีนะครับ หนึ่งทิโมเออสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกสิบเจ็ด เมื่อเช้าก็ได้เปิดพระคำของพระเจ้าไปเยอะมากนะฮะ หนึ่งสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกสิบเจ็ดนะครับ เจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะครับสามสี่
พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง
อาเมนให้เรารู้จักการอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ เป็นวันสะบันโตที่พระเจ้าได้ทรง ให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและรับพระพรของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อในพระคำของพระองค์นั้นทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอน ให้เราทุกคนพรักพร้อมที่จะจะกระทำดีพระเจ้าข้าเราเชื่อในพระคำของพระองค์นั้นมีฤทธิ์เดชมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง เราขอการทรงนำและขอการปกป้องขอการแตะสัมผัสที่หัวใจของเราเช้าวันนี้ให้เราได้เข้าใจถึงถ้อยคำของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า อาเมน เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้มาถึงชีวิตของเรา เรื่องก็คือว่าเรื่องที่ผมตั้งไว้คือว่าฤทธิ์เดชของพระเจ้า ฤทธิ์เดชของพระเจ้า พี่น้องครับ แน่นอนนะครับพระคำของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจที่แท้จริงจากพระคัมภีร์ไม่ใช่อยู่ที่เล่มอยู่ที่พระคัมภีร์นะครับไม่ใช่อยู่ที่หนังสือหรือตัวอักษรจำไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันพระคัมภีร์แปลออกเป็นภาษาหลายภาษาทั่วโลกไปมาก แต่จำไว้นะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวเล่ม เล่ม ตัวหนังสือตัวอักษร อยู่ที่เราทุกคนจะใช้ อยู่ที่เราทุกคนจะใช้และให้เกิดผลและให้มีฤทธิ์ยังไง เราขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่ ได้สอนให้เรา นะครับพระคัมภีร์พระคัมภีร์มีสองภาค พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ พระคัมภีร์ทุกภาคก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระเจ้าพันธสัญญาเดิมคือกล่าวถึงบุคคลนะครับ กล่าวถึงบุคคลเนี่ยว่าได้ทำอะไรบ้างนะครับเชื้อชาติเชื้อสายนะครับบุคคลแต่พระคัมภีร์ใหม่ นะครับได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์หรือพระราชกิจของพระองค์หรือการทำงานของพระเยซูคริสต์ เขาเรียกว่าพระกิตติคุณของพระเจ้า ฉะนั้นในวันนี้ อย่าหนุนใจเรา ด้วยพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชฤทธิ์เดชยังไงครับประการที่หนึ่ง วันนี้จะแบ่งปันถึงสามประการด้วยกันนะครับ สามประการด้วยกันประการแรกคือพระคัมภีร์นะครับทรงพลานุภาพอยู่เสมอ พระคัมภีร์ทรงพลานุภาพอยู่เสมอพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นเพียงวรรณการหรือพงศาวดารหรือตัวหนังสือหรือเป็นหนังสือประวัติศาสตร์แต่เป็นพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจช่วยชุบชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าเมื่อกี้เราได้อ่านไปว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขผลให้ดีและ การอบรมในทางธรรมพระวจนะของพระเจ้าว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าแสดงว่าพระคำของพระเจ้าไม่ได้มาจากโดยความคิดอารมณ์ของมนุษย์ ไม่ได้มาจากการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้มาจากความรู้สึกของตัวเองว่าโอ้ไปตกไปอย่างนี้แล้วก็เขียนแบบนี้ไม่ใช่ เมื่อเราได้กล่าวถึงได้เห็นถึงพระพรและฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าว่าทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ดลใจให้ ผู้รับใช้ของพระองค์เขียนขึ้นมา เขียนเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนให้เราทุกคน บางครั้งพระวจนะของพระเจ้าว่าเนี่ย ว่าตรงมากเลยตรงเป๊ะๆเลยกับชีวิตของเราโอ้บางทีเรารับไม่ได้โอ้พระคำของพระเจ้าว่าเราหรือเปล่าผู้รับใช้ว่าเราหรือเปล่าพี่น้องครับไม่ใช่ครับพระคำของพระเจ้าพูดจริง พระคำของพระเจ้าเป็นจริง พระคำของพระเจ้ามีจริง มีฤทธิ์อำนาจมีจริง ฉะนั้นแน่นอนนะครับว่า พระคำของพระเจ้าจะมีฤทธิ์อำนาจช่วยชุบชีวิตคนตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน อดีตถึงปัจจุบันจำไว้นะครับอย่างที่พระวจนะของพระเจ้าว่าพระคำของพระเจ้าหนุนใจเราทุกคนเมื่อเรารับเชื่อเมื่อเราเห็น ตัดสินใจรับเชื่อพระเยซู ผู้รับใช้จะถามว่าคุณเชื่อไหม พระเจ้าจะอภัยให้คุณได้อดีตปัจจุบันและอนาคต เราจึงเชื่อ เราจึงเชื่อเชื่อจึงเรารับฉะนั้นแน่นอนพระวจนะของพระเจ้าว่าคำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าแต่จะสำลิดผล ซึ่งเรามุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่หนึ่งพระวจนะของพระเจ้าว่าพระคำของพระเจ้าจะไม่สูญเปล่าเลยพระคำของพระเจ้าที่กลับมาหาพระเจ้าจะไม่สูญเปล่า แต่จะสำลิดผลและเกิดผลมากมาย เพราะพระคำของพระเจ้าจะตักเตือนชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าจะสอนชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต และพระคำของพระเจ้าพระพระเจ้าก็บอกว่าคำของเราซึ่งออกไปจากปากของเรานั้น จะไม่กลับมาเราเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ยังไงครับ จะไม่กลับมาจะเปล่าประโยชน์ยังไงครับ
เพราะเรา
เพราะเราได้ไปประกาศเพราะเราได้เป็นพยาน คนจำนวนมากได้เห็นความดีความรักของพระเจ้าผ่านทางคุณเขากลับใจนี่คือผลที่กลับมาหาพระเจ้า
ไกล น้องก็เจ๊
นี่คือผลที่กลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าบอกจะไม่สูญเปล่าจะไม่กลับมาแบบเปล่าๆแต่จะลิดผลจะสำลิดผลเกิดผล พี่น้องครับแน่นอนนะครับว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณอย่าคิดนะครับว่าพระเจ้าไม่รู้ในใจของคุณอย่าคิดนะว่าพระเจ้าไม่รู้ว่าไขกระดูกของคุณมีกี่อันตรงนี้กระดูกของคุณมีปัญหาไปไหนพระเจ้าไม่รู้ อย่าไปคิดนะครับพระเจ้ารู้ พระเจ้ารู้พระเจ้าเห็นกระดูกมีกี่เส้นผมมีกี่เส้น พระคำของพระเจ้าสามารถแทงทะลุหมายถึงว่าพระคำของพระเจ้าจะเข้าไปลึกซึ้งในภายในของเรานะครับ พระคำของพระเจ้าจะเข้าไปในชีวิตของเราและจะได้รับการเล้าลมจิตใจเพิ่มเติมแตะต้อง ในจิตใจที่มีปัญหา กระดูกที่เจ็บป่วย ความเชื่อที่ป่วย อารมณ์ที่ป่วยพบกับการเจ็บป่วย พระคำของพระเจ้าเป็นดาบสองคม สามารถแทงทะลุพระวจนะบอกว่าสามารถแทงทะลุ นะครับกระทั่งจิตและวิญญาณ ตลอดข้อกระดูกและ ไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดจำไว้นะครับพระคำบอกว่าสามารถวินิจฉัยความคิดความมุ่งหมายในใจด้วย มนุษย์คิดถึงแบบไหนมนุษย์คิดอย่างไรพระเจ้ารู้ แสดงว่าพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์เมื่อเราเป็นแบบนี้เรามาอยู่รวมกันที่นี่โอ้เราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้เรามีกินมีใช้มีดื่มมีนมมีที่นอนอุ่นๆมีครอบครัวที่น่ารัก หลายคนบอกว่าพระองค์เจ้าข้าทำไมพระองค์ให้เราให้ลูกนั้นจน ทำไมให้ลูกนั้นพบเจอแต่ประมาณนี้ พระเจ้ารู้ความคิดของมนุษย์พระเจ้ารู้ว่ามนุษย์นั้นคิดแบบไหน เมื่อมนุษย์นั้น รวย มนุษย์มีเงินเยอะ มนุษย์จะลืมพระเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ให้เลยนะครับพระเจ้าให้ พระเจ้าให้แบบอย่างพอเพียงพระเจ้าให้ความจำเป็น พระเจ้าให้ความจำเป็นฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้านะครับว่า พระวจนะของพระเจ้าว่าสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ในฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสองแสดงว่า พระคำของพระเจ้าสามารถแตะต้องผู้ที่เจ็บป่วย วันนี้พี่น้องเราเจ็บป่วย น้องบุ๊กก็เจ็บป่วยพระเจ้าก็ได้ทรงแตะต้องรักษาพี่น้องหลายท่านอีกเจ็บป่วยเดี๋ยวพระเจ้าก็จะแตะต้องรักษา เพียงแต่ว่าขอให้เราเชื่อนะครับเชื่อนะอย่าสงสัยนะฮะ ถ้าเราสงสัยโอ้จริงเหรอจะแตะต้องได้เหรอ เปล่านะฮะเราจะไม่ได้รับ เราเชื่อวางใจในพระเจ้า พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจก็ต่อเมื่อเราเชื่อศรัทธาในพระเจ้า คริสเตียนเชื่อศรัทธาในฤทธิ์อำนาจของพระวจนะของพระเจ้าและเป็นจริงในชีวิตแต่มารซาตานปฏิเสธในฤทธิ์อำนาจมารซาตานรู้พระคำของพระเจ้า มารู้พระคำของพระเจ้าไหมมารู้พระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่สี่ ในขณะที่พระเยซูคริสต์อดอาหารอยู่ในขณะที่พระเยซูคริสต์อดอาหารเนี่ยเวลาหิวเนี่ยพี่น้องครับจะทำทุกสิ่งใช่ไหมครับคนเราเมื่อหิวจะทำทุกสิ่งเพื่อให้ตัวได้กินอิ่มพระเยซูคริสต์ในขณะที่อธิษฐานอดอาหารมารซาตานมาใช้พระวจนะของพระเจ้าใส่ใส่พระเยซูคริสต์เลยมารซาตานว่าเอาสิ ก้อนหินเนี่ยให้เป็นขนมปังสิเพื่อที่จะได้รับประทานโอ้มารซาตานว่า ให้ตกลงไปใน ในพระวิหารที่เดี๋ยวพระเจ้าจะส่งทูตสวรรค์มารับท่าน มารซาตานใช้พระวจนะของพระเจ้าทดสอบพระเยซูแต่มารซาตานทำไมถือแพ้พระเยซูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมารซาตานไม่เชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า แต่ใช้พระวจนะของพระเจ้าแต่ไม่เชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็เลยไม่เกิดผลไม่สามารถต้านทานไปแต่พระเยซูคริสต์ใช้พระวจนะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พระเยซูเชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า มารซาตานใช้พระวจนะแต่มารซาตานไม่เชื่อฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าว่าสามารถทำได้ ก็เลยพ่ายแพ้กับพระเยซู พ่ายแพ้กับพระเยซูฉะนั้น พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าจะมีฤทธิ์ต่อเมื่อคุณเชื่อและวางใจ รับมัน รับไว้ในใจเชื่อ พระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้เกิดผล พระเจ้าจะทำให้ฤทธิ์เดชของพระองค์พุ่งขึ้นมาในชีวิตของเราเมื่อเช้าผมก็ได้บอกไปว่า เมื่อเราเดินในทางของพระเจ้าเมื่อเราอยู่ในทางของพระเจ้าเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ นะครับเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เราสามารถรับทุกสถานการณ์ได้ เราสามารถทุกสถานการณ์ได้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเข้ามาเราสามารถต้านทานได้เพราะเราไม่ใช่เด็กที่กินน้ำนมอยู่ เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เมื่อเช้าผมสอนเรื่องผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้นพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าจะมีฤทธิ์ก็ต่อเมื่อ คุณเชื่อฤทธิ์เดชของพระเจ้า สำหรับผู้เชื่อทุกคนพระคัมภีร์คือหนังสือแห่งชีวิตเป็นอมตะพระวจนะของพระเจ้ายั่งยืนอยู่เป็นนิจพระวจนะนั้นคือข่าวประเสริฐที่ให้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้า พระวจนะของพระเจ้าว่า พระเยซูคริสต์เป็น อมตะพระเยซูคริสต์เป็นข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์เป็นฤทธิ์เดช ขณะเปโตรยังพูดเลยว่ากล้าพูดเต็มปากเลยว่าพระเยซูคริสต์เป็นแห่งข่าวประเสริฐของโลกนี้ ผู้ใดเชื่อ ผู้ใดเชื่อ เราก็จะรับสิ่งเหล่านี้ไป ผู้ใดเชื่อเราก็จะรับสิ่งเหล่านี้ไปประการที่สอง ประการที่สองนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ หลายคนไม่เข้าใจ หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเราอ่อนแอ หลายคนไม่เข้าใจว่าความอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเป็นแบบไหน จริงๆเราไม่เข้าใจคำว่าอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่อยากอธิษฐาน ไม่อยากจะสามัคคีธรรมกับพี่น้อง ความอันนี้มันมันไม่เกี่ยวกับความเชื่อนะอันนี้คือเกี่ยวกับวิญญาณของคุณแล้วนะ ความเชื่อคือคุณเชื่ออยู่คุณเชื่ออยู่ความเชื่อกับจิตวิญญาณคุณคุณคุณต้องแยกแยะนะครับ การอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณคือว่าไม่อยากร่วมสามัคคีธรรมโอ้ไม่อยากจะฟังเสียงคนนี้คนนั้นไม่อยากจะทำนู่นทำนี่ไม่อยากจะโอ้ อันนี้คือการอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าพูดถึงสิ่งเหล่านี้โอ้ยไม่อยากฟังพระเจ้าข้าถ้าพูดถึงสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว แต่พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณพระคำของพระเจ้านะครับเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณในข้อสิบเจ็ดว่าเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำดีทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับ ในขณะที่ร่างกายฝ่ายเนื้อหนังต้องการอาหารบำรุง เสริมสร้างความเจริญเติบโตในร่างกาย จิตวิญญาณก็ต้องการอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเช่นกัน คุณจะเติบโตฝ่ายร่างกายแบบโอ้โหกล้าใหญ่ๆอยู่นี่หรอแล้วก็สมองเหลือนิดเดียวนะ ความคิดเหลือนิดเดียวนะฮะ สมบูรณ์ไหมฮะ โอ้อุดมสมบูรณ์ข้างนอก เมื่อเช้าผมก็ได้พูดไปว่าอุดมสมบูรณ์แต่ข้างนอกข้างนอกนี่คุณพร้อมทุกอย่างนั้นมีก็มีดูสวยงามแต่ความคิดฝ่ายจิตวิญญาณความเชื่อของคุณคุณแค่นี้ พี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแบบนี้พระเจ้าต้องการให้คุณเจริญเติบโตฝ่ายร่างกายอย่างแบบไหนฝ่ายจิตวิญญาณก็ให้เติบโตแบบนั้นอาเมนไหมครับ ฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้ฝ่ายร่างกาย กินอาหารสมบูรณ์แบบไหนฝ่ายจิตวิญญาณก็รับประทานอาหารแบบนั้นเพื่อจะได้เติบโตพร้อมกัน จิตวิญญาณต้องการอาหารฝ่ายจิตวิญญาณชีวิตที่สมบูรณ์นั้นต้องได้รับการบำรุงด้วยอาหารฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณไปพร้อมกันมนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้ามัทธิวบทที่สี่ และในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อที่สามก็มี พระวจนะของพระเจ้าว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวคุณก็จะตายตายอะไรครับตายฝ่ายวิญญาณ และเรามาเชื่อพระเยซูเนี่ยไม่มีความหมายเลยถ้าคุณตายนะ ไม่มีความหมายเสียเวลาสิบ สิบปียี่สิบปีสามสิบปีเสียเวลาครับถ้าคุณไม่เติบโตในความในจิตวิญญาณ วันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้สอนได้ตักเตือนชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การตักเตือนว่ากล่าวพระคำของพระเจ้าตักเตือนและเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจก็ต่อเมื่อเราเอามาใช้ชีวิตจริง ถ้าเราไม่ใช้เราอ่านไปก็เป็นมีแค่ตัวหนังสือ เปล่าๆเลย โยนทิ้งไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ จะมีฤทธิ์ต่อเมื่อเราเอามาใช้ประยุกต์ใช้เกิดผลในชีวิตของเรา นี่แหละครับพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์ ฉะนั้นนี่คือพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนะครับหากขาดอาหารฝ่ายร่างกายก็จะทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตอ่อนแอเช่นเดียวกันถ้าขาดอาหารฝ่ายจิตวิญญาณจิตวิญญาณก็จะเหี่ยวแห้งทรุดโทรมไปลงไปทุกทีทุกที จิตวิญญาณอ่อนแอโอ้ยมัน มาคริสตจักรก็เห็นโอ้รับสภาพไม่ได้โอ้เป็นแบบนี้กูให้อภัยไม่ได้ไปสารพัดอย่างเรากำลังเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราแสดงว่าเรากำลังเจ็บป่วยในฝ่ายวิญญาณ เรากำลังจะตาย เรากำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วนะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแบบนี้ พระเจ้าต้องการให้เรารักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้ลึกซึ้งมั่นคงมั่งคั่ง พระเจ้าต้องการจะรักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้แน่นแฟ้น มนุษย์ชอบหลงทาง ชอบหาหลังให้กับพระเจ้า เมื่อสบายอยู่สบายเกินไปก็สบายเกินไปลืมพระเจ้าหาหลังให้พระเจ้า ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพอเจ็บป่วยเจอปัญหา แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าไม่เคยบ่นไม่เคยต่อว่าลูกของพระองค์สักคน พระเจ้าไม่เคยด่าแม้กระทั่งลูกของพระองค์ ลูกของพระองค์จะทำผิดจะทำบาปขนาดไหนพระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยเสมอเมื่อเราเชื่อในพระเยซู เมื่อเราพร้อมที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราพร้อมที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าพระเจ้าพร้อมที่จะรับ เหมือนบุกหลงหาย เหรียญหายเจ้าของออกติดตาม แกะหายเจ้าของก็ออกติดตาม แต่น่าสังเกตไหมครับบุกหายเจ้าของไม่ติดตามแต่เฝ้ารอคอย รอคอยว่าต้องกลับมาทำไมครับ พระเจ้าเปรียบเทียบให้บุกน้อยหลงหายเนี่ยให้เราเห็นภาพนะครับว่า พระเจ้าไม่ไม่ ไม่ได้แสวงหาคุณ ให้คุณแสวงหาพระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมพระเจ้ารู้ว่าคุณต้องกลับมาหาพระเจ้าเพราะพระเจ้าให้เสรีภาพกับมนุษย์พระเจ้าไม่ได้บังคับ พระเจ้าไม่ได้บังคับนะครับโอ้ยกูต้องกลับมานะกูต้องกลับมาพระเจ้าวิ่งตาม ดึงเสื้อกลับมากลับมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่พระเจ้าให้เสรีภาพในการดำเนินชีวิตกับคุณ ให้คุณเลือกว่าคุณจะเลือกในทางของพระเจ้าคุณจะเลือกในทางของโลก ฉะนั้นเชื่อได้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณประการที่สองฉะนั้นนี่คือพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อและทำตามฤทธิ์เดชของเราจะพุ่งขึ้นในชีวิตของเราแต่เราได้รับการเปลี่ยนแปลงแต่เราได้รับสวมสภาพใหม่เหมือนเมื่อเช้าที่ผมได้พูดไปเราได้รับสวมสภาพใหม่สภาพเก่าเราทิ้งไปแล้วทิ้งไปตอนไหนนะครับทิ้งไปตอนที่วินาทีที่เราเชื่อเรารับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ วินาทีนั้นแหละครับเราทิ้งสภาพใหม่เสื้อผ้าเก่าทิ้งแล้วตรงนี้เราสวมเสื้อผ้าใหม่คือสวมสภาพใหม่จากพระเจ้าสภาพที่พระเจ้าให้คือสภาพอมตะ สภาพที่มีสง่าราศี สภาพที่มีแบบโอ้มีแต่สันติสุข มีแต่ความชื่นชมยินดี นี่คือสภาพที่พระเจ้าให้ ประการที่สาม ผมจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ประการที่สามพระวจนะของพระเจ้าเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิต พระคำของพระเจ้าจะเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิตพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าของข้าพเจ้า และเป็นความสว่างแก่มรรคาของพระองค์สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระเจ้าว่าเป็นโคมส่องเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ ทำไมถึงพระวจนะของพระเจ้าพูดนี่กษัตริย์ดาวิดเห็นถึงความยิ่งใหญ่และความรักของพระองค์กษัตริย์ดาวิดเห็นถึงพระเจ้าแสงสว่างพระเจ้าช่วยเหลือในในขณะที่ท่านตกทุกข์ได้ยาก ในขณะที่ท่านอยู่ในถ้ำในขณะที่ท่านถูกตามล่า กษัตริย์ดาวิดเห็นถึงความรักของพระเจ้าว่าพระคำของพระเจ้านั่นแหละทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ ไม่กล้าฆ่าซาอูล ไม่กล้าฆ่าซาอูล เพราะพระวจนะของพระเจ้านั่นแหละทำให้ดาวิดเห็นถึงความดีและความสว่างของพระเจ้าในชีวิตของท่าน กษัตริย์ดาวิดจึง สัญญากับพระเจ้าว่าข้าพระองค์จะไม่แตะต้องผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ ทั้งๆที่ท่านมีโอกาสหลายครั้ง กษัตริย์ซาอูลตามฆ่าดาวิด กษัตริย์ซาอูลไล่ล่าดาวิดเอาทหารมีกี่นายก็ ไล่ล่าดาวิด แต่ดาวิดมีโอกาสหลายครั้งนะที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลแต่ดาวิดบอกไม่ทำครับพระองค์ไม่ทำเพราะนี่คือพระเจ้าเจิมไว้แล้วเดี๋ยวพระเจ้าจะทำเอง กษัตริย์ดาวิดแกไม่แตะต้องพี่น้องครับ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าพระองค์หรือพระวาทะทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชัยชนะ ความสว่างหรือไม่นะครับยอห์นบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้า เราได้เห็นถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระวาทะพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตสำหรับชีวิตของเราทุกคนในวันนี้แน่นอนนะครับว่าชีวิตของเรา เปรียบเสมือนเรากำลังเอาแสงสว่างของพระเจ้า ห้อยไว้ เอาความดีความความสว่างของพระเจ้าห้อยคอไว้ในพระธรรม ในในเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าเอาพระวจนะของพระเจ้านั้นห้อยคอไว้เอาบทบัญญัติของพระเจ้าห้อยคอไว้นั่นหมายความว่าอันนี้แหละคือการเรากำลังนำสิ่งดีๆของพระเจ้าไปถึงชุมชน ไปถึงหมู่บ้านที่เราอยู่ ไปตำบลที่เราอยู่ไปอำเภอที่เราอยู่ ความสว่างความดีของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิต เมื่อเราศึกษาน้ำพระทัยของพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้าเดินอยู่ในความสว่าง เรากำลังอยู่ในความสว่าง เรามีพระเจ้าเท่ากับเราอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในความสว่างอยู่ในพระสิริของพระเจ้า ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าพระสิริของพระเจ้าที่ไหลออกมาจากชีวิตของเราคืออะไรเราอยู่ที่ไหนที่นั่นจะมีแต่สันติสุขเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในบ้านในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็จะมีแต่สันติสุขมีแต่ความรักของพระเจ้าเพราะพระสิริของพระเจ้า จะไหลผ่านชีวิตของเรานี่คือแสงสว่าง พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงว่าท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถ่านครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงและจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น หมายความว่าไงครับหมายความว่าเราเป็นแสงสว่างเราเปรียบเหมือนตะเกียงครับสมัยก่อนเขาจุดตะเกียง ในบ้านผมก็มีครับสมัยก่อนมีจุดตะเกียงไว้ตลอดเลยตั้งแต่บันไดขึ้นบ้านจนถึงในบ้าน ตะเกียงนี่ดับไม่ได้นะต้องใช้น้ำน้ำมันสมัยก่อนนี่ ดีเซลเนาะเป็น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 น้ำมันสมัยก่อนน้ำมันมันถูกมากเลยนะฮะ ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วน้ำมันถูกมากนะครับ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยเพื่อนมีมอเตอร์ไซค์มีคันเดียวมอเตอร์ไซค์นั่นคือเออเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์อะไรนะตุกตุกเป็กใช่ไหม เออเนี่ยแบบนั้นเลยฮะเก่าๆใส่น้ำมันเต็มถังนะสิบบาทนี่เต็มถังได้เลยฮะ เพราะว่าผม ไปกับเพื่อนไปเติมน้ำมันขับรถไปเติมน้ำมันสิบบาทนี่เต็มถังได้เลย น้ำมันมันถูก ฉะนั้นเราได้เห็นถือว่าทำไมถึงสมัยนั้นเขาใช้ จุดตะเกียงเพราะว่าการพัฒนาเทคโนโลยีไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้สะดวกสบายไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องเหม็นควันละ สมัยนั้นนี่มีแต่ควันนะครับจริงๆแต่ก็อยู่อย่างแบบนั้น มีความสุขทำไมถือพระเยซูคริสต์ยกสิ่งเหล่านี้ให้เราได้เห็นถือว่าเราทั้งหลายเป็นตะเกียงนั้นตะเกียงเนี่ยต้องจุดแล้วต้องตั้งให้คนส่องสว่างไม่ใช่ว่าตะเกียงนั้นจุดแล้วต้องเอาขาฝาปิดไว้เอาครอบไว้ไม่มีประโยชน์พระเจ้าบอกว่าเราเป็นแสงสว่างของโลกมันก็ว่าเราเป็นคนของพระเจ้าแล้วนะเราต้องเอาความสว่างความดีความรักของพระเจ้าที่เราได้รับจากพระเจ้าเนี่ยไปเผยแพร่ ให้คนอื่นเห็น ไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้อย่างเดียวเก็บไว้อย่างเดียวโดยไม่บอกให้คนอื่น ครูปรึกษาก็ไม่ได้ไม่ได้จะมาถามไม่ได้ไม่ได้ แสดงว่าเราไม่ได้เป็นแสงสว่างของพระเจ้า ครูขอความช่วยเหลือก็โอ้ไม่ได้ไม่ได้ตัวเราเองก็จะตายอยู่แล้วแสดงว่าเราไม่ได้เป็นแสงสว่างของพระเจ้า พี่น้องครับ แสงสว่างของพระเจ้าจะไหลผ่านชีวิตของคุณเมื่อจุดตะเกียงแล้ว เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่ต้องเอาฝาครอบไว้เมื่อจุดตะเกียงแล้ว เราต้องส่องสว่างให้กับทุกคนในบ้านของเราในเมืองของเรา ในหมู่บ้านของเรา ฉะนั้นในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยากหนุนใจเราทุกคนว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นอยู่ที่การเชื่อและปฏิบัติจำไว้นะครับบอกว่าพระคัมภีร์ของพระเจ้าจะมีฤทธิ์ต่อเมื่อคุณเชื่อและปฏิบัติ ไม่ได้อยู่เพื่อตัวอักษรหรือตัวพีตัวหนังสือนั้น พระคำของพระเจ้าเป็นพระคำของพระเจ้าจะมีฤทธิ์ต่อเมื่อคุณเชื่อและปฏิบัติ อาเมนไหมครับ อยากหนุนใจเราทุกคนในวันนี้ว่าพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์ มีฤทธิ์ คุณต้องเชื่อ คุณต้องเชื่อด้วยปากและด้วยใจ และปฏิบัติ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่และความรักของพระองค์ ผ่านทางในชีวิตของเรา อาเมนไหมฮะ
อาเมน
เราลุกขึ้นด้วยกันนะครับเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน เราลุกขึ้นด้วยกันนะเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอให้เราเป็นแสงสว่างของพระองค์ต่อไป เราจะไม่เป็นเด็กในทารกที่กินน้ำนมอยู่แต่เราจะเป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายจิตวิทยาที่จะสามารถสอนผู้อื่น นำผู้อื่นนะครับเป็นผู้นำผู้อื่น เราจะไม่กินอาหารเดิมๆอีกต่อไปนะครับเราจะไม่กินนมอยู่วนเวียนอยู่ นะครับเราจะเป็นผู้ใหญ่ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยาให้เราสงบใจอธิษฐานบอกกับพระองค์สิ่งใดเราขาดสนอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงเพิ่มเติมให้กับเราด้วย ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าพระคำของพระองค์ที่เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อได้ว่าทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนั้น ให้เกิดผลในชีวิตของท่าน ให้เกิดผลในชีวิตของเราด้วยพระเจ้าค่ะ เพื่อที่เราจะเป็นแสงสว่างเพราะเราเชื่อได้ว่าพระคำของพระองค์นั้นทุกคำนั้นออกมาจากพระองค์ของพระเจ้าและมีฤทธิ์เดชมีอำนาจ สามารถช่วยช่วยชุบชีวิตของเราทุกคน ให้รอดจากความเจ็บปวดให้รอดจากปัญหา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรพี่น้องของเราที่อยู่ที่นี่ ให้เขาได้รับพระพรจากพระองค์อย่างมากมายในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเท ความรักของพระองค์และสันติสุขของพระองค์อยู่เหนือประชากรของเราในเช้าวันนี้ ให้เราได้พบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้พบสันติสุขได้พบความรักของพระองค์ ขอให้พี่น้องของเราได้พบสันติสุขกับพระองค์อย่างแท้จริงพระเจ้าค่ะ เราขอบคุณพระองค์เราขอให้พระเจ้าพระเจ้าได้อวยพระพรพี่น้องของเรา อวยพระพรพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้อวยพระพรพี่น้องท่านใดที่เจ็บป่วยก็ขอพระองค์ทรงแตะต้องรักษา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาท่านใดที่มีปัญหาเจอปัญหาหนัก พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษา ขอพระองค์ทรงให้ปัญหานี้คลี่คลาย ท่านใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางด้านจิตใจจิตวิญญาณพระองค์เจ้าข้า ลูกเชื่อนะว่าพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่ง พระองค์สามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ พระองค์สามารถให้เราได้ใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เราจะอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้า